มันแปดจริงๆหกตัว
เอาพ่อถ่ายเบื้องหลังให้หน่อย
ครับ FC วันนี้เรากลับมาที่ชุมพรนะครับ มาหาน้องจอยนะครับเราเคยให้น้องจอยเนี่ยทดลองใช้สินค้าแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูแปลง นะครับเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะอยู่กับคุณพ่อด้วย น้องจอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเจอตัวจริงแล้ว
<laughs>
ตัวใหญ่กว่าที่คิด
เนื้อตัวเล็กๆใช่ไหมคะ
เนื้อตัวเล็ก เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยเพราะว่ากลัวฝนตก ชุมพรฝนตกตลอด
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลย นะครับ เอาเท้าความเลยคือสภาพต้นเนี้ยที่เห็นบอกว่ามันป่วยมันโทรมอะไรมันเป็นยังไงแต่ก่อนคุณน้องจอย
ก็คือมันจะไม่มียอดเลยค่ะมันจะเหลือแต่กิ่งกระดิกกระดิกอย่างเงี้ยค่ะใช่มันจะไม่มียอดออกไม่มีอะไรแล้วใบมันเหลืองแบบแทบจะไม่เหลือแล้วค่ะใส่แบบเหมือนใส่ทิ้งเลยเราไม่คาดหวังเลยตอนนั้นอะแต่ว่ามันเกินคาดค่ะมันจะมียอดมีอะไรแตกออกมา
โอ้
ใช่
แต่นี่มันรัดอ่อนแล้วมีแขนงเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือใบที่เรามองเห็นนี่คือใบที่มันเริ่มออกมาหรือว่าไง
ใช่ค่ะ มันเริ่มออกมาหลังจากที่เราใส่
อยู่เลยต้นทุเรียนบางต้นยังโทรมอยู่จอยก็เลยจะปรับสภาพดินกันจอยใช้เป็นซานโฮโปรแคลนะคะในการปรับสภาพดินขั้นแรกเนี่ยก็ต้องมาวัดค่าดินก่อนค่ะถ้าค่าดินต่ำกว่า
มี
5 pH เนี่ยบอกเลยว่าปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วซึ่งอันเนี้ย C ว่าแล้วทำไมทุเรียนต้นเนี้ยรักษายังไงก็ไม่หายสุดท้ายก็ต้องมาปรับสภาพดินนี่แหละค่ะถ้าสภาพดินไม่ดีไม่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปเนี่ยต้นไม้ก็ไม่สามารถดูดซึมได้เต็มระบบนะคะเราก็เลยต้องปรับค่าดินไปก่อนตัวเนี้ยเขาจะช่วยแก้ดินเป็นกรดหรือต้นทุเรียนของใครเนี่ยที่ปลูกเท่าไหร่ก็ปลูกไม่โตเนี่ยช่วยได้เพราะว่าถ้าต้นไหนค่าดินไม่ดีปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นค่ะหลังจากแก้ต้นที่โทรมเสร็จเนี่ยจะไปฉีดต้นที่ปกติด้วยค่ะเพราะว่าฉีดไว้เพื่อปรับสภาพดินถ้าดินดีเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรอะต้นทุเรียนก็จะได้กินเต็มที่ฉะนั้นก็จะทำให้ผลลูกใหญ่ได้ด้วยใบก็จะสวยแล้วก็กระตุ้นการแตกรากอีกแล้วยังรักษาสมดุลดินความเป็นกรดเป็นด่างในดินได้นะที่สำคัญเลยเนี่ยสามารถลดการเกิดโรคในดินได้มีใครที่เพิ่งปลูกทุเรียนต้องจัดนะคะไม่งั้นต้นทุเรียนไม่โตเอานะส่วนแปลงใหญ่พอจะใช้เป็นถังแบบนี้ฉีดเลยนะคะใส่ถังน้ำใหญ่500 ลิตรขับรถฉีดเลยพอปรับดินเสร็จจอยก็จะใช้เป็นซานโฮโปรแคปนะคะตัวนี้เขาเป็นแร่ปรับปรุงบำรุงดินค่ะเขาจะช่วยลดปัญหาพืชยอดแห้งจากการขาดธาตุอาหารช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินแก้ปัญหาดินอัดตัวแน่นถ้าช่วงทำดอกก็จะทำให้การติดดอกสมบูรณ์ขึ้นถ้าเป็นช่วงรุ่นไข่ไก่ที่จอยใส่เนี่ยก็จะช่วยขยายเปลือกค่ะเพราะว่าถ้าเปลือกไม่สมบูรณ์ก็จะทำให้ลูกบิดเบี้ยวได้และถ้าใครมีทุเรียนเล็กก็ใส่ได้นะคะเขาจะช่วยแตกใบอ่อนได้ดีลดการแตกของผลได้ด้วย
ไอถังน้ำ1,000 ลิตรสีขาวของเราอะ
อ่า
เราใส่โปรแคลไปหมดถังเลย
หมดถัง
ก็50 ลิตรเองนะ
อ่า
แต่ว่าเราใช้แค่ไม่กี่ต้นหรือ
มันได้ไปถึงนู่นได้
มันกี่สิบแล้วพอมันเยอะอยู่นะดูแล้ว
หลายอยู่
อ๋อฉีดทั้งแปลง
ประมาณ2 ไร่หนึ่ง นี่ไปถึง
2 ไร่ก็ไร่สัก20 กว่าต้น พอเราปลูกที
ใช่ค่ะ
40-50 ต้นเนาะ ได้ไหมน้องจอย
ค่ะ
ได้
นี่ตกลงสวนใครเนี่ยพ่อ <laughs> พ่อจำไม่ได้
ส่วนพ่อ
มีกี่ต้นแต่ว่ามันดีหมดเลยเหรอ
ไม่
ไอ เริ่มดีขึ้นหมดเพราะมันเป็นโทรมหลายต้นเลย
ใช่ค่ะมันโทรม
ต้นนั้นก็ใช่นั่นน่ะ ที่เป็น
ต้นนั้นก็เขียวมันไม่เห็นมีเหลืองๆที่พ่อว่าเลย
นั่นแหละมัน
หรือมันดีแล้ว
ดีแล้วมัน เมื่อก่อนจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันหมดแหละ
เหรอ
หนึ่งสองสามสี่สี่ต้นนี่เหมือนกันเลย เหมือนต้นนั้นเลย
อันนี้น้องจอยเป็นพยานได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว FC น้องจอยไป
ดูดิคะดูรอยดิสภาพมัน
สภาพโคนมันเอาเรื่องอยู่
ใช่ค่ะ
ก็จะไปหมดแล้ว
มันจะไปหมดแล้วแต่ก็ฟื้นออกยอดออกอะไรมาได้
มันเหลืออยู่นิดเดียว
ใช่
นั่นเหลือเปลือกนิดเดียวใช่ไหมพ่อ
แล้วเปื่อยนิดเดียว
มันก็ยังพอได้ดูดอาหารไปซ่อมตัวเองเนาะ
ขึ้น
ใช่
นี่ถ้าแบบนี้เราก็ตัดตรงนี้ออกเอาตัวนี้
อ๋อนี่ให้กล้องมาดูฝั่งนี้หลักฐาน ขาวๆนี่ใช่ไหมพ่อ แล้วก็แขนงใหญ่แล้วนะ ตอนนี้รอแต่ว่าตรงไหนที่มันยังมีเนื้ออยู่เนาะ
ตอนนี้มันตัดทิ้งเลย
หรือต้องตัดทิ้ง
ตัดทิ้งแล้วเอาแล้ว
แล้วเลี้ยงแขนงใหม่นะน้องจอย
เลี้ยงแขนงใหม่
ใช่ค่ะ
ใครเป็นคนตัดพ่อ
ก็คงจะเป็นพ่อแหละ
พ่อ
<laughs> นึกว่าน้องจอย จะได้ดูคนปีนต้นไม้ แต่ถ้าว่า
อย่างนี้ไม่น่าปีน
ปีนไม่ไหวนะมันจะหักกันสิ
<laughs> ใช่
ถ้าเป็นใบใหม่มางี้ดีไหมพ่อเนี่ย
ใช้ได้นี่
อันนี้สวยงามเลยนะที่ออกมาใหม่ใช่ไหม
ออกมาใหม่
โอ้ มันสวยต้นเดียวหรือเปล่าพ่อ
นั่นต้นนู้นก็เป็นนะ
ไหนไปดูต้นอีกต้นหนึ่ง มีใบใหม่สวยเหมือนเพื่อนไหม อันนี้คือใบใหม่เขาเหรอ
นี่ชุดใหม่
นี่ชุดใหม่เหรอน้องจอย
ใช่ค่ะชุดใหม่
ชุดใหม่
จากที่เหลืองๆอะนะ
ที่เหลือง
ใช่ค่ะ
โอ้
ตอนแรกดูไม่น่ารอดนะพ่อเนาะ โคน
แต่แบบนี้รอดแล้วดิถ้าใบบานขนาดนี้
ใช่แบบนี้รอดแล้วค่ะ
ครับพ่อ
รอด
รอดอันนี้ตัดเนาะ อันไหนที่ว่าเปื่อยแล้วไม่ไหวแล้วพ่อก็ตัด
เปิดแล้วเราต้องตัดออก
แล้วก็เอาแขนงใหม่นะ
ตัดออก เลี้ยงแขนงใหม่
อ๋อ โอ้อันนี้ใบสวยดิ ฝั่งเนี้ยเพราะว่ากิ่งมันยังสมบูรณ์กว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงสมบูรณ์
กิ่งมันสมบูรณ์กว่า
เหมือนมันเหลืออันเนี้ยฝั่งเนี้ย เหลือเปลือกอะ ใช่ไหมพ่อ
นี่ไงมันจะมีท่อเข้าเส้นนี้ครับนี่เส้นนี้
มันเหลือเปลือก ใช่
เส้นนี้ขึ้นมาเนี่ย
มันก็เลยได้ใบนี้
ตาโค
โอ้ฝั่งนี้มันเลยออกใบเยอะกว่าเขา
ใช่ค่ะ
ส่วนต้นอื่นที่ไม่มีปัญหานี่เขาก็ยังไง
ก็ยัง
รัดอ่อน
เดิน ยังเดินตามปกติ
เดินตามปกติ
แต่เราก็ราดหมด
แล้วจะถามคุณพ่อว่า แล้วเราจะทำยังไงมันถึงจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก
มันก็ต้องใช้ พวกนี้ต้องต่อเนื่องนะ ต้องใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยทำไปเรื่อย
ใช่
หมายถึงว่าอาจจะมีการซ่อมอีกสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเราจะทำให้กลับไปเหลืองเหมือนเดิมไหมพ่อ
ไม่
ถ้าเราปล่อยก็เหลืองแหละ
ถ้าปล่อยไปแล้วแบบทุเรียนนี่มันจะเผลอไม่ได้นะ
ใช่
เห็นบอกว่ามันจะฟื้นแล้วไม่เป็นไร ปล่อยนี่กลับมาอีกได้
เออ
เหรอ
นะเนี่ย
นี่ขนาดต้นอยู่หน้าบ้านเลยนะนี่หน้าบ้านเลยนะ
ห้ามเผลอ
ยังเหลืองปล่อยให้เหลืองได้คุณพ่อเนี่ย
ห้ามเผลอนะ
แล้วถ้าอยู่ไกลๆจะเป็นยังไง
อยู่ไกลๆ
เรียบร้อย
โอเคก็วันนี้เราสำรวจแปลงของน้องจอยแล้ว นะครับให้น้องจอยพูดเองดีกว่าว่าตัวซานโฮโปรแคลลองมาใช้เองใช้จริงเนี่ยสภาพที่มันป่วยมันโทรมเนี่ยมันฟื้นแล้วมันอันนี้คือเราทำด้วยตัวเอง
<laughs> ใช่ค่ะ
นะให้น้องจอยเล่าให้ฟัง
ก็คือตอนใส่เนี่ยคือเราอย่างแรกเราก็คือแบบว่าอยากลองก่อนเนาะชอบทดลองอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่พอแบบมันโอ้โหมันเกินความคาดหมายของเราคือจากที่มันเราคิดว่ามันจะไม่เหลือละต้นเนี้ยแต่ทีเนี้ยมันขึ้นแบบออกยอดแล้วก็ใบเขียวขึ้นค่ะตอนแรกใบที่เหลืองแบบไหม้หมดเลยแทบจะไม่มีกิ่งนี่ก็ไหม้หมดเลยแต่ตอนเนี้ยเริ่มออกยอดออกอะไรค่ะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งก็คือมันมีสภาพฟื้นแล้วก็ตอนนี้ออกยอดแล้วก็แขนงเยอะ
ใช่แขนงเยอะค่ะ
ก็คือแขนงเมื่อกี้เราเดินไปให้ FC ดูนะคือต้นนี้มันป่วยหนักกับเพื่อนมันเลยแขนงยังไม่ใหญ่แต่ถ้าต้นที่มันป่วยน้อยกว่านี้
ใช่
มันแขนงใหญ่มากเลย
ใช่แขนงใหญ่แล้วก็ออกใบใหญ่เลยค่ะ
ออกใบใหญ่เลยเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราถ่ายหมดแล้วล่ะเพียงแต่วันนี้ให้ทุกคนมั่นใจในสินค้าเนาะน้องจอย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เราใช้เอง
ใช้เองค่ะ
ผู้ติดตามเราหลายล้านนะ
<laughs>
อันนี้น้องจอยพูด
ชัดเจนค่ะใช้เองจริงๆทดลองเองจริงๆคือทุกคนถ้าดูคลิปก็คือจะจำต้นได้เลยค่ะว่าจะเป็นต้นนี้ที่เราใช้แบบจริงๆยังมีรอยขาวรอยอะไรอยู่เลยใช่
ชัดเจน น้องจอยการันตีให้แล้ว FC สบายใจได้นะครับแล้วก็แปลงนี้ทำอินทรีย์ด้วย
ทำอินทรีย์ค่ะ
ไม่ใช่ออร์แกนิกนะทำอินทรีย์ก็คือทำแบบปลอดภัยตัวนี้ใช้ได้เลยเพราะเป็นแร่จากธรรมชาติ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับซานโฮโปรแคล เยี่ยม
เยี่ยม
เพียเท่าไหร่เอ่ยน้องจอย
นี่ทุกคนตอนแรกเหมือนจะ4เองมั้งที่วัดตอนที่ยังไม่ได้ใส่ เหมือนอยู่ในคลิปวัดอยู่
ใช่ในคลิปวัดอยู่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ขึ้น6 กว่าแล้ว
ขึ้นแล้ว ใช่
ประมาณ 6.7.8
ใช่
สุดยอดเนาะ
สุดยอดค่ะ เยี่ยมจริง
<laughs> โอเค
ๆอ๋อ
เอาเก็บสิครับ FC
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ